อยากทำ transition สวยๆ แบบนี้ทำง่ายๆใน PowerPoint ทำยังไง มาดูกันฮะ อย่างแรกให้เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน สอง อัน จากนั้นให้เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกอัน วางไว้ด้านล่างของสี่เหลี่ยมทั้งสอง แล้วนำวงกลมมาวางไว้แบบนี้ฮะ ต่อมาใส่เทคที่เราต้องการลงในสี่เหลี่ยมทั้งสอง โดยให้อันซ้ายแทนหน้าปัจจุบัน ส่วนด้านขวาเป็นหน้าถัดไป แล้วก็กรุ๊ปสี่เหลี่ยมกับข้อความเข้าด้วยกัน ต่อมาให้เรา duplicate สไลด์แล้วเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ จากนั้นให้เรามาที่หน้า Transition เราเลือก Morph ลองกด Present ดูจะเห็นว่ามีการเฟดของข้อความสวยๆ แบบนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นินจาด้วยนะ